ไขมันพอกตับภัยเงียบของคนรักอาหารจังฟู้ดมันเกิดขึ้นได้อย่างไร มีทางรักษาหรือเปล่า เราไปหาคำตอบกัน ไขมันพอกตับ หรือโรคตับคั่งไขมัน เป็นหนึ่งในกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เป็นภัยเงียบร้ายแรงแบบไร้อาการ จึงไม่แปลก หากเราไม่ได้ตรวจสุขภาพ เราจะไม่มีทางรู้เลยว่า เรานั้นเป็นโรคนั้นหรือเปล่า ซึ่งโรคไขมันพอกตับนี้เป็นหนึ่งในสาเหตุของการเป็นมะเร็งตับได้ หากไม่ได้รับการรักษาที่เหมาะสม โรคไขมันพอกตับนั้นพบได้ในคนอ้วนลงพุงที่มีไขมันสะสมในช่องท้องมากเกินควร ในผู้ชายเมื่อวัดรอบเอวจะเกิน 90 เซนติเมตร ส่วนผู้หญิงจะเกิน 80 เซนติเมตร หรือดัชนีมวลกายเกิน 25 อย่างไรก็ตาม เราอาจพบในคนน้ำหนักตัวปกติได้เช่นกัน สถิติที่น่าสนใจของโรคนี้ก็คือ 20-30% ของคนไทยเผชิญภาวะไขมันพอกตับโดยไม่รู้ตัว ภาวะนี้สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งชายและทั้งหญิง ส่วนใหญ่พบตั้งแต่อายุ 30 ปีขึ้นไป ผู้ป่วยส่วนใหญ่ไม่มีอาการ ผู้ที่มีน้ำหนักเกินเกณฑ์มีความเสี่ยงเป็นโรคไขมันพอกตับ 1 ใน 4 ของผู้ที่เผชิญภาวะไขมันพอกตับ จะเป็นตับอักเสบ ตับแข็ง และมะเร็งตับ ผู้ที่มีภาวะไขมันพอกตับ มีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจมากขึ้น แล้วสาเหตุอะไรบ้างล่ะ ที่ทำให้เราเกิดโรคไขมันพอกตับ 1. การรับประทานอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูง 2. การรับประทานอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูง 3. การรับประทานอาหารที่มีน้ำตาลสูง 4. การไม่ออกกำลังกาย 5. มีโรคประจำตัว เช่น โรคไขมันในเลือดสูง โรคอ้วน โรคเบาหวาน วิธีคัดกรองภาวะไขมันพอกตับมีอะไรบ้าง 1. เจาะเลือดดูการทำงานของตับว่ามีค่าการอักเสบสูงกว่าปกติหรือไม่ ในผู้ที่มีภาวะไขมันพอกตับอาจพบระดับน้ำตาลและระดับไขมันในเลือดสูงกว่าปกติร่วมด้วย 2. การตรวจอัลตราซาวด์บริเวณช่องท้อง จะพบว่าตับมีขนาดโตขึ้น และมีลักษณะขาวขึ้นเมื่อเทียบกับไตและม้าม 3. ไฟโบรสแกน เป็นการตรวจความยืดหยุ่น พร้อมกับประเมินไขมันสะสมภายในตับ เพื่อสำรวจความเสียหายของเนื้อเยื่อตับว่ามีมากน้อยเพียงใด หากเรามีภาวะไขมันพอกตับ เราจะรักษาได้หรือเปล่า แม้ปัจจุบันเรายังไม่มียารักษาภาวะไขมันพอกตับโดยตรง แต่สามารถใช้วิธีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆได้หลากหลายวิธีเช่นกัน เช่น งดหรือลดรับประทานอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูง อาหารที่มีแป้งและน้ำตาลมากจนเกินไป ลดการดื่มน้ำอัดลมและแอลกอฮอล์ด้วย หากมีน้ำหนักตัวมากกว่าเกณฑ์ปกติ ควรลดน้ำหนักอย่างน้อย 5-10% ของน้ำหนักเดิม ควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์ ครั้งละ 30-40 นาที ส่วนใครที่ชอบกาแฟ สามารถดื่มได้ปกติเลยครับ เนื่องจากมีรายงานการศึกษามากมาย ที่ระบุว่ากาแฟช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดตับแข็งและมะเร็งตับได้ แต่ทั้งนี้ควรเป็นกาแฟดำที่ไม่มีน้ำตาลหรือนมข้นหวานนะครับ ภัยเงียบเหล่านี้สามารถบรรเทาได้ หากเราคอยดูแลตัวเอง หมั่นตรวจสุขภาพ และใส่ใจในการกิน ภาวะไขมันพอกตับจะไม่ใช่ภัยเงียบที่กวนใจเราอีกต่อไป